สวัสดีค่ะ พบกับช่องนิกเกิ้ลพาทัวร์นะคะ วันนี้เนี่ยเราก็อยู่กันที่ทางรถไฟลอยน้ำเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ที่นี่ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกจุดหนึ่งที่อยู่เลยจากเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์มาค่ะ ถ้าขับรถมาจากกรุงเทพก็จะใช้เวลา สอง ชั่วโมงกว่าๆกับระยะทางประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรค่ะ นี่ค่ะ สะพานรถไฟที่วิ่งข้ามเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์หรือที่รู้จักกันในชื่อทางรถไฟลอยน้ำนะคะ บริเวณนี้ก็จะอยู่ในพื้นที่บ้านโคกสลุงอำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี และหลังตอม่อสะพานรถไฟนี้เนี่ยเราก็จะเห็นแนวคันทางอะไรสักอย่างหนึ่งค่ะ ที่โผล่พ้นน้ำอยู่นะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูกันค่ะ นี่ก็จะเป็นสะพานรถไฟลอยน้ำโคกสลุงนะคะ ตอนนี้เราก็ลงมาอยู่ด้านล่างแล้วนะคะ นี่ค่ะ เส้นทางรถไฟสายเก่านะคะทุกคน ตอนนี้น้ำลดแล้วค่ะ เราก็เริ่มเห็นเส้นทางรถไฟสายเก่านี้แล้วนะคะ จากที่เราได้เคยไปสำรวจทางรถไฟสายเก่าที่ลำตะคอง ปากช่อง นครราชสีมานะคะ และในคลิปนี้เราก็พาเพื่อนๆมาดูเส้นทางรถไฟสายเก่าที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์จังหวัดลพบุรีกันบ้างค่ะ จะเห็นนะคะว่ามีร่องรอยคือหินค่ะ หินชัดเจนเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะค่อยๆเดินไปเรื่อยๆนะคะ ดูซิว่าจะเหลืออ่าหมอนรางรถไฟอยู่หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราต้องค่อยๆเดินไปค่ะ น้ำนี่ก็เพิ่งลดไปนะคะ นี่ค่ะทุกคน เราเห็นหลักฐานอีกหนึ่งชิ้นนะคะ นี่ก็คือหมอนรางรถไฟค่ะทุกคน เป็นหมอนไม้นะคะนี่นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มีหินนะคะเต็มไปหมดเลยค่ะ แล้วนี่ก็เศษไม้หมอนอีกท่อนหนึ่งนะคะ เท่ากับว่ายังมีไม้หมอนจำนวนสองท่อนอยู่ใกล้ๆกันค่ะ เดี๋ยวเราเดินสำรวจกันต่อเลยนะคะ ตอนนี้ก็เวลา สิบห้านาฬิกาเก้านาทีนะคะ ธรรมชาติมากๆเลยนะคะ ตอนนี้เพราะว่าได้ยินเสียงนกนี่โอ้โห เต็มเลยค่ะ แล้วก็รายล้อมไปด้วยน้ำนะคะ ในเขื่อนป่าสักนะคะ ถ้ามาในตอนเย็นๆและเช้าๆนะคะ บริเวณนี้เนี่ยโอ้โห บรรยากาศจะดีมากเลยค่ะ ตอนนี้บริเวณ สะพานรถไฟลอยน้ำโคกสลุงนะคะ น้ำก็เริ่ม ลดลงค่ะ แต่ว่า รถนะคะ รถเก๋ง รถกระบะยังลงไปไม่ได้นะคะ บริเวณนี้ ถ้าเพื่อนๆอยากจะ มาปิกนิก มา ชมวิวนะคะ ทางด้านนู้นค่ะทุกคน สุดสะพานทางด้านนู้นนะคะ ตรงนั้นคือน้ำลดแล้วค่ะทุกคน สามารถ ขับรถเก๋ง ขับรถกระบะลงไปปิกนิกถ่ายรูปได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเส้นทางรถไฟสายเก่ากันต่อเลยค่ะ โอ้น้ำใสมากๆเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะมีเปลือกหอย เศษหอยนี่ เต็มเลยค่ะ เดี๋ยว จะถ่ายให้ดูนะคะทุกคน เปลือกหอยเต็มหมดเลยอะ ตรงนี้นะคะจะเห็นคันทางหินนะคะ อย่างชัดเจนเลยค่ะทุกคน นี่นะคะ ส่วนด้านนี้นะคะ นี่นะคะ มีอยู่สามชิ้นค่ะ เป็นเสานะคะ ตอหม้อ ไม่รู้ว่าเป็นสิ่งปลูกสร้างอะไรนะคะทุกคน นี่ค่ะ เดี๋ยวเราเดินไปดูใกล้ๆกันนะคะ ไม่รู้ว่าจะเป็นเสาโทรเลขหรือว่าสถานีเก่าค่ะ นี่ก็ถือว่ายังมีหลักฐานให้เห็นแบบ ชัดเจนอยู่นะคะสำหรับเส้นทางรถไฟสายเก่าในเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นี้ค่ะทุกคน สำหรับประวัติของรถไฟสายเก่าที่จมอยู่ในเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นี้นะคะ ทางรถไฟสายเก่านี้เนี่ยก็เป็นเส้นทางรถไฟสายชุมทางแก่งคอยไปชุมทางบัวใหญ่ค่ะ โดยจุดเริ่มต้นเนี่ยจะแยกออกมาจากสถานีรถไฟชุมทางแก่งคอยจังหวัดสระบุรี และก็จะผ่านเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์อำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี ผ่านอำเภอชัยบาดาลอำเภอลำสนธิจังหวัดลพบุรีอีกเช่นกันค่ะ แล้วก็จะเข้าสู่จังหวัดชัยภูมิ ผ่านอำเภอเทพสถิต อำเภอบำเหน็จนรงค์อำเภอจตุรัส อำเภอเนินสง่า อำเภอบ้านเหลี่ยม และอำเภอบัวใหญ่ สิ้นสุดที่สถานีรถไฟชุมทางบัวใหญ่ จังหวัดชัยภูมิค่ะ มีระยะทาง สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรนะคะ เส้นทางรถไฟสายเก่านี้ก็สร้างขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาการขนส่งสินค้าจำนวนมากๆด้วยขบวนรถไฟ โดยในเส้นทางช่วงชุมทางแก่งคอยไปปากช่องเนี่ยในบางช่วงทางรถไฟก็จะมีลักษณะเป็นเนินสูงชันและโค้งรัศมีแคบทำให้ขบวนรถไฟที่ขนส่งสินค้าติดเขาที่ลาดชันอยู่บ่อยครั้งในเส้นทางนั้นค่ะก็เลยมีเส้นทางรถไฟสายใหม่สายนี้เกิดขึ้นมานะคะและเส้นทางรถไฟที่เคยจมอยู่ในเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นี้ก็เริ่มก่อสร้างตั้งแต่ปีพศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม เป็นต้นมาสร้างมาเรื่อยๆค่ะเมื่อเสร็จได้สักระยะหนึ่งหรือช่วงหนึ่งก็เปิดการเดินรถค่ะจากสถานีรถไฟชุมทางแก่งคอยมาสถานีรถไฟสุรนารายณ์มีระยะทาง หกสิบเอ็ด กิโลเมตรเปิดการเดินรถเมื่อวันที่ สี่ มกราคม พศ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ค่ะหลังจากเปิดการเดินรถมานะคะเส้นทางรถไฟสายเก่านี้ก็ถูกใช้งานมาโดยตลอดจนกระทั่งเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ก็ได้มีงานก่อสร้างเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เพื่อกักเก็บน้ำค่ะเป็นโครงการตามแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่ เก้า โดยเริ่มก่อสร้างเขื่อนเมื่อวันที่ สอง ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ใช้เวลาก่อสร้างเขื่อนประมาณ ห้า ปีนะคะช่วงก่อสร้างเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ก็ได้สร้างทางรถไฟสายใหม่ทดแทนขึ้นมาด้วยค่ะก็คือสายปัจจุบันในเส้นทางรถไฟลอยน้ำนี้ค่ะโดยทางรถไฟสายทดแทนนี้ก็มีจุดเริ่มต้นตั้งแต่สถานีรถไฟแก่งเสือเต้นผ่านป้ายหยุดรถเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะคะเลาะริมอ่างเก็บน้ำไปเรื่อยๆจนถึงสถานีรถไฟสุรนารายณ์ค่ะ ในช่วงระยะเวลา ห้า ปีที่งานก่อสร้างเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นี้กำลังก่อสร้างอยู่นะคะ ช่วงประมาณปีที่ สี่ เมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ก็ได้มีพิธีปฐมฤกษ์กักเก็บน้ำในเขื่อนค่ะ โดยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงเสด็จมาเป็นประธานในพิธีนี้ค่ะ และต่อมาพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่ เก้า ก็ทรงพระราชทานนามเขื่อนแห่งนี้ว่าเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะคะ ส่วนเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ก็สร้างเสร็จเมื่อวันที่ สามสิบ กันยายน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และทำพิธีเปิดเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์อย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ค่ะ ย้อนกลับมาที่ทางรถไฟนะคะ เส้นทางรถไฟสายใหม่สายทดแทนสายเก่าก็สร้างขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบ สร้างแล้วเสร็จเมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ใช้เวลาก่อสร้างประมาณ สิบสี่ เดือนค่ะ และเส้นทางรถไฟสายใหม่สายทดแทนนี้ก็คือทางรถไฟลอยน้ำนะคะจากนั้นก็เปิดการเดินรถเส้นทางรถไฟสายใหม่ทดแทนในวันที่ สิบเก้า มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ค่ะ ส่วนทางรถไฟสายเก่าก็ไม่มีประวัติบอกนะคะว่าหยุดการเดินรถไปเมื่อใด เราก็คาดว่าน่าจะหยุดการเดินรถในวันเดียวกันกับที่เปิดการเดินรถเส้นทางสายทดแทนนะคะ ก็คือวันที่ สิบเก้า มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ค่ะ แนวทางรถไฟสายเก่าที่จมอยู่ในเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นี้ก็จะเลาะไปกับแนวทางรถไฟสายใหม่ทางฝั่งตะวันออกด้านในเขื่อนค่ะ และในบางส่วนเส้นทางก็จะตัดตรงไปเลยนะคะ ในเส้นทางรถไฟสายเก่านี้ จากสถานีรถไฟแก่งเสือเต้น ก็จะมีที่หยุดรถบ้านหนองบัว ที่หยุดรถมะนาวหวาน สถานีรถไฟโคกสลุงหลังเก่า และสถานีรถไฟสุรนารายณ์ส่วนเส้นทางใหม่สายทดแทน หรือทางรถไฟลอยน้ำก็จะมีเพิ่มขึ้นมา คือที่หยุดรถเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ที่หยุดรถบ้านหนองบัว สถานีรถไฟโคกสลุงหลังใหม่ สถานีรถไฟสุรนารายณ์และที่หายไปก็คือที่หยุดรถมะนาวหวานค่ะ ดังนั้นทางรถไฟสายเก่านี้ก็มีอายุเก่าแก่ประมาณ เจ็ดสิบห้า ปีแล้วนะคะ และก็จมอยู่ใต้เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เนี่ยเกือบ ยี่สิบเจ็ด ปีได้ค่ะ ไปจากจุดนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปที่อื่นกันต่อเลยค่ะ ไป จากจุดชมวิวทางรถไฟลอยน้ำบ้านโคกสลุง เดี๋ยวเราย้ายไปสำรวจกันต่อ ตรงบริเวณทางรถไฟลอยน้ำที่เป็นสะพานที่สอง อยู่ใกล้กับวัดถ้ำพระกันนะคะ ตอนนี้ก็ถึงสะพานสองบนเส้นทางรถไฟลอยน้ำแล้วนะคะ มองจาก Google Earth เนี่ยจะเห็นคันทางรถไฟสายเก่าโผล่ขึ้นมาแล้วค่ะ และเนื่องจากถนนทางรถยนต์ไปไม่ถึงสะพานสองนะคะ เดี๋ยวเราต้องลงเดินสำรวจกันไปค่ะ นี่ก็จะเป็นคันทางรถไฟนะคะ สายเก่านะคะ นี่ ตรงนี้ถ้าไม่สังเกตนะคะ ก็จะไม่ค่อยเห็นแล้วนะคะ เพราะว่ามีพวกหญ้าต้นหญ้าขึ้นขวางแล้วนะคะ เป็นแนวทางยาวเลยค่ะทุกคน นี่นะคะ ทางรถไฟสายเก่านะคะ ก็จะเรียบขนานไปกับทางรถไฟสายใหม่เลยค่ะ เห็นไหมคะ ด้านบนนะคะ ก็จะเป็นทางรถไฟปัจจุบันค่ะ และที่เรายืนอยู่บนนี้นะคะ ก็จะเป็นทางรถไฟสายเก่าค่ะ นี่ค่ะ เป็นแนวยาวไปเลยนะคะโหมีแต่หิน เยอะแยะเลยค่ะ แต่ว่าไม้หมอนไม้นะคะ ไม่เหลือร่องรอยแล้วค่ะ เหลือแต่หินนะคะทางรถไฟก็จะเป็นแนวยาวเลยค่ะ นี่ นี่ก็จะเป็นเส้นทางรถไฟสายปัจจุบันนะคะ อยู่ด้านบน ไป เราไปกันต่อเลยค่ะ ทุกคนคะ ตอนนี้นะคะเราก็เจอนะคะ นี่ค่ะ แนวทางเส้นทางรถไฟสายเก่านะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นแนวสะพานค่ะ นะคะ นู่นนะคะ ก็จะเป็นตอม่อสะพานเส้นทางรถไฟสายเก่า ที่จมอยู่ในเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นเส้นทางรถไฟลอยน้ำนะคะ นี่ค่ะ ด้านนู้นนะคะก็จะเป็นฝั่งที่มาจากเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ค่ะ ผ่านที่หยุดรถหนองบัว แล้วก็จะผ่านสะพานรถไฟข้ามคลองตรงนี้ไป ต่อไปก็จะเป็นที่หยุดรถมะนาวหวาน ซึ่งปัจจุบันไม่มีที่หยุดรถมะนาวหวานแล้วนะคะ และก็ยาวไปจนถึงสถานีรถไฟโคกสลุง ตรงที่เราไปสำรวจในช่วงต้นคลิปค่ะ ตอม่อสะพานนี้ก็จะรองรับโครงสร้างสะพานรถไฟที่ทำด้วยเหล็กนะคะ หรือเราอาจจะคุ้นๆชื่อกับคำว่าสะพานดำรถไฟค่ะ ก็ไม่น่าเชื่อนะคะ ว่าจะเห็นร่องรอยของทางรถไฟสายเก่า และต่อหม้อสะพานรถไฟที่สร้างมาตั้งแต่ปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม และจมอยู่ใต้น้ำในเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นี้มานานประมาณ ยี่สิบเจ็ด ปี ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด จนมาถึงปัจจุบันนี้ค่ะ การมาสำรวจในรอบนี้ของเราก็ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ ที่ได้เห็นเส้นทางรถไฟสายเก่าเส้นนี้ค่ะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีแล้วนะคะ พระอาทิตย์เนี่ยเริ่มตกแล้ว เดี๋ยวเราเดินกลับกันดีกว่าค่ะ และสำหรับคลิปนี้ ทางช่องนิกเกิลพาทัวร์ก็ต้องขอจบลงที่นี่เลยนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย